น้องเพชรลูกชายของแม่ผึ้งพุ่มพวงดวงจันทร์ได้เปลี่ยนชุดให้กับหุ่นของแม่ผึ้งก่อนถึงวันครบรอบ สามสิบเอ็ด ปีที่จากไป พร้อมกับมีเลขเด็ดมาฝากกันด้วยครับ โดยน้องเพชรได้เดินทางมาหาแม่ผึ้งเพื่อที่จะเปลี่ยนชุดให้กับแม่ผึ้งที่วัดทับกระดานจังหวัดสุพรรณบุรี ซึ่งเดินทางมาพร้อมกับโอ่งสลักจิตน้องสาวของแม่ผึ้งพุ่มพวงนั่นเองครับสำหรับหุ่นของแม่ผึ้งพุ่มพวงนั้นมีทั้งหมด สิบสาม หุ่นด้วยกันที่วัดทับกระดานนะครับ และแต่ละหุ่นก็จะเหมาะกับการแต่งกายในชุดที่แตกต่างกันออกไปด้วย โดยเฉพาะหุ่นปั้นหุ่นที่ สิบสาม ที่เพิ่งจะมีการปั้นเมื่อปีที่แล้วครบรอบ สามสิบ ปีครับ เป็นหุ่นที่ทางแฟนเพลงลงความเห็นกันว่ารูปร่างหน้าตาสมจริง แล้วก็คล้ายกับแม่ผึ้งพุ่มพวงมากที่สุด แต่ว่าคนยังรู้จักกันค่อนข้างน้อยครับ เพราะว่าอยู่บริเวณถ้ำทำเทียมหลังวัดนั่นเอง ซึ่งในปีนี้ก็ได้มีการเติมหน้าให้กับหุ่นใหม่อีกครั้งหนึ่งพร้อมกับได้มีการเปลี่ยนชุดแล้วก็เครื่องประดับ เตรียมความพร้อมสำหรับงานรำลึกที่วัดทับกระดานช่วงของวันที่ สิบถึงสิบแปด มิถุนายนนี้กับการครบรอบ สามสิบเอ็ด ปีของการจากไปของแม่ผึ้งพุ่มพวง และในงานนี้โอ่งสลักจิตได้ล้วงไหขอเลขเด็ดด้วยนะครับ ซึ่งได้เลข สาม เจ็ด แปด ส่วนน้องเพชรบอกว่าขอล้วงให้กับแฟนๆอีกทีในวันที่ สิบสาม มิถุนายน วันที่ครบรอบการจากไปของแม่ผึ้งพุ่มพวงครับ